ขณะที่ทางด้านของนักกฎหมายมหาชนก็เห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นนะคะในการขอพระบรมราชวินิจฉัย หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินกรณีการยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่ถึงทางตันในการแก้ไขปัญหา พร้อมกับย้ำนะคะว่าทางออกคือการจัดการการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งก็เพื่อให้มีฝ่ายบริหารมาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญติดตามรายงานได้จากคุณกาญจนาสมบูรณ์ตันค่ะ
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นฝ่ายที่ฝ่าฝืนหลักนิติธรรมเสียเองศาลรัฐธรรมนูญก็ควรจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่กลายเป็นหัวข้อที่นายอุกฤษมงคลนาวินประธานกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท.ทำเป็นจดหมายเปิดผนึกไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกับการเสนอทางออกหากศาลรัฐธรรมนูญยังยืนยันในอำนาจการวินิจฉัยที่อาจทำให้การเมืองกลายเป็นสุญญากาศไม่มีฝ่ายบริหารด้วยการทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอพระราชวินิจฉัยด้วยเหตุที่ว่าครม.มาจากพระบรมราชโองการแต่งตั้งและต้องพ้นไปด้วยพระบรมราชโองการเช่นกัน แม้แนวคิดดังกล่าวจะเป็นแนวคิดที่หวังเป็นหนึ่งแนวทางให้ประเทศไม่เดินสู่ทางตันแต่ในมุมมองของนักกฎหมายมหาชนอย่างนายนันทวัฒน์บรมานันท์เห็นว่าเป็นเพียงการคาดการณ์และรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนให้เกิดสุญญากาศจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรบกวนเบื้องพระยุคลบาทในขณะนี้
ในวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะวินิจฉัยใช่ไหมครับเรายังไม่ทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่ายังไงแต่เราก็คาดเดาล่วงหน้าไปว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะวินิจฉัยว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องสิ้นสุดลง แล้วเราก็คาดเดาว่าในเมื่อนายกรัฐมนตรีต้องไปเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ต้องไปทั้งชุด ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราคาดเดากันไปเอง ในทางปฏิบัติเนี่ยการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยสมมุติไว้ก่อนเรามี2เหตุการณ์นะครับถ้าสมมุติความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเนี่ย แล้วเราบอกว่านายกเนี่ยจะอยู่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ ในกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินก็เขียนเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ก็ให้รองนายกคนใดคนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาทำหน้าที่นายก มันก็จบกัน ใช่ไหมฮะหมายถึงว่าปัญหาก็ไม่ต้องขอพระบรมราชวินิจฉัยอะไรแบบที่ท่านอาจารย์อุกฤษท่านยกประเด็นขึ้นมาแล้วก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของไทยเราเนี่ยทุกครั้งที่มีการรัฐประหารเนี่ย นะ ทราบอยู่แล้วว่าพอรัฐประหารปั๊บรัฐธรรมนูญก็ถูกยกเลิกใช่ไหมครับพอยกเลิกรัฐธรรมนูญปั๊บเนี่ยก็ไม่มีนายกไม่มีรัฐมนตรี ประกาศของคณะรัฐประหารเนี่ยแม้กระทั่งฉบับหนสุดท้ายเมื่อปี 49 เนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้ในประกาศถ้าผมจำไม่ผิดฉบับที่4เนี่ยเขาก็เขียนว่าในระหว่างที่ยังไม่มีรัฐมนตรีเนี่ยก็ให้ปลัดกระทรวงใช้อำนาจของรัฐมนตรี เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินมันเดินต่อไปได้ เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีครม.ทั้งคณะเนี่ยนะครับเอาสิ่งที่อยู่ในกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินกับสิ่งที่เคยปฏิบัติกันมาในช่วงที่ไม่มีรัฐบาลผมไม่ได้คิดว่าการรัฐประหารเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าในช่วงที่ไม่มีฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาก็ยังให้ฝ่ายประจำทำหน้าที่นั้นได้เลย
นายนันทวัฒน์ยังเห็นว่าสิ่งที่ควรทำในขณะนี้ คือการเร่งจัดการเลือกตั้งโดยเร็ว เพื่อให้มีฝ่ายการเมืองเข้ามาใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายต่อไป
เพราะนั้นสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเป็นการตอบคำถามที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยว่าเราจะออกจากวิกฤตได้ยังไง ก็คือเรื่องเลือกตั้ง เราก็คงต้องมีความมั่นใจในกกต.บ้างนะครับ ว่ากกต.เนี่ยคงจะต้องสามารถจัดการเลือกตั้งหนนี้เนี่ยให้บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดได้
หลักการของกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายใด ย่อมเป็นการบัญญัติเพื่อให้มีทางออก หรือสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีทำให้การบริหารราชการแผ่นดินนับจากนี้ ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้เป็นไปในทางดีหรือร้ายกับรัฐบาล ประเทศยังสามารถเดินต่อไปได้ เว้นแต่เพียงว่าจะเป็นความพยายามและตั้งใจของคนบางกลุ่ม ใช้เครื่องมือและกฎหมายต่างๆ ตีความให้ประเทศเดินเข้าสู่ทางตัน เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการบริหารประเทศ